สวัสดีครับ พบกับมูกับฮรินะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องดวงรายปักษ์ 16 พฤษภาถึง 31 พฤษภา 68 ครับ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ การงาน งานที่ทำหรืองานที่ติดต่อนะครับ จะยืดเยื้อ งานมีความอึดอัดแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ การเงินพอหมุนได้ครับ แต่ว่ามีรายรับแค่ทางเดียวครับ ความรักนะครับ คนโสดนะครับกำลังจะมีคู่แข่งนะครับสำหรับคนมีคู่ก็ให้ระวังมือที่ 3 ครับ คนเกิดวันจันทร์นะครับ ช่วงนี้งานมีอะไรให้ต้องคิดเยอะแยะนะครับผม แต่ว่าให้ระวังอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงกับการทำงานนะครับ การเงินนะครับมีเงินใช้แบบพอดีตัวนะครับผม ความรักนะครับ คนโสดก็ยังคนโสดต่อไปครับผม ส่วนคนมีคู่ระวังการทะเลาะเพราะว่าการที่ไม่ยอมกันของทั้งสองฝ่ายครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับ การงานโอเคสบายๆครับ ไม่มีปัญหาครับ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือครับ การเงินนะครับหาได้นะครับ แต่ก็ใช้เงินเยอะครับ ระวังการใช้เงินเกินตัวครับ ความรักนะครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ให้ระวังอาการขี้ระแวงนะครับ จะก่อให้เกิดปัญหาครับ คนเกิดวันพุธนะครับ การงานจะเกิดปัญหาจากความไม่รอบคอบในการทำงานครับ ระวังการโดนขโมยผลงานครับ การเงินนะครับ เงินมีมาแบบเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าคนเกิดวันพุธใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดครับ ความรักนะครับ คนโสดระวังเจอคนเจ้าชู้ครับสำหรับคนมีคู่ครับ โอเคครับผมไม่มีปัญหา สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีครับ การงานนะครับ ช่วงนี้จะมีงานเล็กๆน้อยๆเข้ามาเรื่อยๆครับ มีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานครับ การเงินนะครับไม่คงที่ครับขึ้นขึ้นลงลงครับ ส่วนความรักคนโสดก็คงยังไม่มีคู่ครับสำหรับคนมีคู่มีเกณฑ์แต่งงานและก็การสร้างครอบครัวครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ การงานนะครับสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้ดีครับ งานที่ทำไม่มีปัญหาครับ สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ การเงินโอเคครับ แต่ว่ามีการใช้เยอะครับสำหรับความรักคนโสดก็ระวังการเป็นตัวสำรองครับ คนมีคู่นะครับ ระวังโดนคู่ของตัวเองหลอกครับ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับ การงานไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรครับ ระวังการที่เจ้าชะตาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยๆ จนทำให้เกิดปัญหาครับ การเงินโอเคนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เองครับ มีคนช่วยใช้ครับ ความรักนะครับ คนโสดคิดเยอะครับ มีคู่ช้าครับ ส่วนคนมีคู่นะครับ ระวังการใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกครับ เจอกันใหม่เดือนมิถุนายน 68 นะครับ สวัสดีครับ